สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆที่จะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นแฟนของ Top News เหมือนกับผมเนี่ยครับ ได้ดีใจเพราะว่า กองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยได้จัดสรรงบให้กับ Top News เกือบ ห้า ล้านบาทครับ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยเป็นกองทุนหนึ่งที่จะพิจารณารายการโทรทัศน์ต่างๆหลายๆช่องนะครับ ที่จะทำรายการในเชิงสร้างสรรค์ดูแล้วไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับดูแล้วมีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อผู้ชม ดังนั้นกองทุนสื่อสร้างสรรค์เนี่ยก็มาพิจารณาในรายการหนึ่งซึ่งเราติดตามกันอยู่ตลอดครับ คือรายการลายกนกยกสยามสัญจร กองทุนสื่อสร้างสรรค์ให้งบรายการช่อง Top News เกือบ ห้า ล้านบาท เฟซบุ๊ก ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้ประกาศผลการพิจารณาโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีหลายองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนได้รับเงินจากกองทุนขององค์กรดังกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ โดยแยกเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงิน จากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประเภททั่วไป จำนวน ห้าสิบเอ็ด โครงการ และโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประเภทเชิงยุทธศาสตร์ สี่สิบสอง โครงการ ประกาศดังกล่าวได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ประเภทเชิงยุทธศาสตร์ลำดับที่ สิบสาม ครับนั่นคือรายการลายกนกยกสยามสัญจร ของ Top News ซึ่งได้รับงบประมาณ สี่ล้านแปดแสนบาท และดำเนินรายการโดยคุณกนกรักวงศ์สกุลพิธีกรข่าวชื่อดังที่มักจะแสดงความเห็นทางการเมืองเป็นระยะ ทั้งนี้กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นนิติบุคคลที่เป็นหน่วยงานของรัฐที่ไม่เป็นส่วนราชการหรือรัฐวิสาหกิจ มีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งรณรงค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้มีการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนโดยเฉพาะเด็กเยาวชนและครอบครัวมีทักษะในการรู้เท่าทันสื่อ เฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์และสามารถใช้สื่อในการพัฒนาตนเองชุมชนและสังคมทั้งนี้หลังจากที่มีการโพสต์ประกาศดังกล่าวออกไปก็พบว่า ประชาชนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการหรือกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นี้ ประเภทเชิงยุทธศาสตร์ในลำดับที่ สิบสาม นั่นคือรายการลายกนกยกสยามสัญจรของ Top News ซึ่งได้งบประมาณ สี่ล้านแปดแสนบาท และดำเนินรายการโดยคุณกนกรักวงศกุล พิธีกรข่าวชื่อดังที่มักจะแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เป็นระยะระยะ พร้อมกับมีคำถามว่า Top News เป็นสื่อสร้างสรรค์ได้ยังไง แล้วไม่ควรพิจารณาแยกเป็นรายการด้วย เพราะบริษัทนี้ประกาศเจตนารมณ์ก่อตั้ง bias ทางการเมืองอย่างชัดเจนครับ ก็มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่พวกเราชาวแฟน Top News เราต่างเห็นด้วยครับ และสนับสนุนว่าเงินสนับสนุนที่กองทุนพัฒนาสื่อจัดให้กับทาง Top News โดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการลายกนกยกสยามสัญจรนั้น เป็นรางวัลที่เหมาะสมแล้วก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีไปยังคุณกนกและทีมงานด้วยที่ได้รับเงินสนับสนุนในครั้งนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ